เบอกกมาแล้วไปยัคนอหมอออออโซากชอโอ้โหพบกับพวกเราต้อบเรย์ชอน่ลูกพี่ก็ลกอาฮะหายหน้าหายตาไปไหนมาไม่เจอโอยหายไปเป็นเดือนเลยไปต่างประเทศมาโอยไปประเทศอะไรอเมริกาโอ้ไปยังไงเนี่ยเอานั่งเครื่องนานไม่กี่ชั่วโมง่อไปอเมริกาก็น่งประมาณเ้ยย้ย ปั้มบ่อยมีปั้มที่ไหนล่ะใจจอดปั้มโอ้แล้ไปมาท่านพีได้อะไรมั่งประสมภาษาได้ความรู้อะไรบั่งอถือบทได้ภาษาพีเป้จริงป่ะเฮ้ยทันทีเลยเป้เลยเป้ทุกทางเป้อย่างต้นเสาเป้หลอดไฟเป้หน้าปกดังเป้ร้อยเร้นไงผมได้ของพิเศษมาเฮ้ยป้าเสื้อไหม้อะไรของพิเศษอะไรลายลาวลายน้า วายกกระชอนเับไม่ใช่ไม่ใช่ัไก่ะกกะงหมวกหมวกโอ้ยกระกรแกะเลยกระสานกี่ทุกะทำไมเฮ้ยอะไรอะอะไรหมวกอะไรผอ้ยเส้วิเศษขนาดไหนอ่ะดูดิหมวกหยอะไรวะลายเซ็นเน่นี่ยลายเ้นโอ้โทองไมมาลี อาจจะหายคันได้หรืีกถอนเนี่ยไม่เชื่อหรืวอะไรเนี่ยเด็กสีม่วงนะเนี่ยโม่เนี่ยไแหวนหัวไม่คงไม่ขึยแล้วไหนแล้วเต้นได้ดูเล่นจริงเนี้ยว่ามึงจะไปรบรูเงี้ยเป็นยัไงเป็นไงเป็นอะไรไปเป็นอะไรไปต้นเฮ้ยอ๋ออะไรไม่รู้ตัวเลยเนี่ยอะเมื่อกี้เหมือนมีอะไรเข้ามาสีมวงเลย

ฝากเขาก็ไปต่อหัวใจไปแล้วหางที่ฟรีกวกเราแบบนี้หาดูไม่ได้ทั้งที่อื่นต้องเบอร์ใบเมตรดอก